รายล้อมด้วยเทือกเขามันโดดเดี่ยวจากโลกส่วนใหญ่เก็บงำความลับไว้ได้เป็นอย่างดี มายากลมีความหมายแตกต่างกันไปในต่างวัฒนธรรมสังคมตะวันตกมองว่ามันเป็นความบันเทิงแต่ในโลกตะวันออกมันใช้อธิบายถึงที่ของเราในจักรวาลด้วยการผูกพันลึกซึ้งกับศาสนาไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนความเย้ายวนยังคงเป็นสากล ดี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  ดีมากยื่นมือออกมาครับ คอยดูห้าดอกจิกเนี่ยไว้ดูห้าดอกจิกไว้ ผมหยิบห้าดอกจิกช่วยผมหน่อยเถอะมือข้างวางทับลงไป ดี ไพ่ใบนั้นอะไร ไพ่อะไร มันคือไพ่อะไร
ห้าครับ ห้า
ห้านะใช่
ครับ
คอยดูคิงไว้นะคิงโพดำนะ มองดูให้ดีๆจับตามองไว้ เห็นไหม และตอนนี้ผมมีห้า
เออ โอ
ดูสิ
้ คุณเป็นยอดนักมายากลจริงๆ <laughs> ยอดเยี่ยมมากเลย
อยากลองทำบางอย่างไหมครับช่วยผมนิดนึงเถอะยื่นมือออกมา แล้วกำมือให้แน่น ดูนะครับบนหน้าผากคุณ
ใช่รู้
รังเกียจไหมถ้าผมจะแตะศีรษะคุณ
ไม่ไม่ ได้เลยตามสบาย
เอาละงั้นกำมือให้แน่นนะกำแน่นๆเลยกำแน่นๆยกมือขึ้นแตะหน้าผากด้วย
อ่าเอางั้นนะ กำแน่น แต่
ดูนะครับ
ครับ
โอเคผมคิดว่ามันเกิดขึ้นแล้ว คุณรู้สึกหรือเปล่าเอามือลงครับหงายมันขึ้นแบมือออกมา
อุ้ย อุ้ย นี่ไง
ยินดีนะครับ
ขอบคุณครับ มหัศจรรย์
เหตุผลหนึ่งที่ผมมาที่นี่ก็คือผมได้ยินเรื่องราวที่น่าทึ่งเกี่ยวกับพระซึ่งทำให้ผมสนใจมากเรื่องราวมีอยู่ว่าท่านมักอยู่อย่างสันโดษเสมอมักอยู่ตามลำพังกับตัวเอง เช้าตรู่วันหนึ่งตรงด้านหน้าของอารามท่านกำลังเล่นก้อนหินเพื่อฆ่าเวลามีบางสิ่งต้องทำให้ต้องประหลาดใจณจุดหนึ่งท่านเอื้อมมือออกไปเพื่อหยิบหินก้อนหนึ่ง มันเลื่อนห่างออกไป แทบจะเหมือนกับว่าท่านดันหินก้อนนั้นไปทั้งที่ไม่ได้สัมผัสมันเลย คนท้องถิ่นกล่าวว่านี่คือครั้งแรกที่ท่านตระหนักว่าตนเองเป็นเจ้าของพลังวิเศษ และเป็นตรงที่หลายคนพูดว่าตำนานของพระวิเศษถือกำเนิดขึ้น มายากลเปิดการแสดงอยู่ทั่วโลกภาพสะท้อนที่เป็นเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมท้องถิ่นเมื่อผมเดินทางมันสำคัญสำหรับผมที่จะซึมซับในธรรมเนียมพื้นเมืองได้เรียนรู้จากสิ่งที่รายล้อมผมอยู่ โดยเฉพาะ เมื่อผม บังเอิญมาพบกับนักมายากลอื่นๆ เอาละเราอยู่ตรงนี้ที่จัตุรัสในกาฐมาณฑุและผมโชคดีมากที่ได้รู้เห็นบางสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนหมองู ตอนนี้ตั้งแต่ช่วงเวลาเริ่มต้นผู้คนมองดูการปฏิบัตินี้ขณะที่หมองูครอบงำงูด้วยพลังวิเศษบางประการ สิ่งที่ผมอยากจะรู้และต้องหาให้พบก็คือมายากลนี้แท้จริงหรือว่าเป็นอุบายบางอย่าง นมัสเต คุณทำแบบนี้มานานแค่ไหนแล้วครับ
काम गरेको बुवाई बाजेदेखि काम गरेर आएको।
เขาตอบว่าตั้งแต่ยังเป็นเด็กเนี่ยแล้วเขาทำแบบนี้มาทั้งชีวิตเขาแหละครับ
เขาทำแบบนี้มาตลอดชีวิตเลยเหรอเขาฝึกฝนเพื่อเป็นมืออาชีพ มันคือบางสิ่งที่เขาเรียนรู้ตั้งแต่ยังเป็นเด็กนี่สำหรับมุมมองทางตะวันตกมันดูคล้ายๆมายากลอยู่บ้างเพราะวิธีที่คุณสามารถควบคุม คุณบอกผมถึงการทำแบบนี้ได้ไหมคุณเรียนรู้ยังไง
सिक्नको लागि अब एउटा खेल तमासा आफ्नो पेट पाल्नको लागि दुनियाँ तमासा देखाएर।
เข้าใจแล้วสิ่งที่เขาเล่าให้ผมฟังก็คือจริงๆแล้วนี่ไม่ใช่เวทมนต์คาถาสักนิดเลยเรารับมืออยู่กับภาพลวงตาประเภทหนึ่งที่กระทำกับความหวาดกลัวงูของคนดูเขาพูดว่างูส่วนใหญ่มีระยะพุ่งฉกประมาณหนึ่งในสามของความยาวลำตัว และแม้ว่าเขาจะดูเหมือนกับอยู่ใกล้กับงูมากโดยเฉพาะเมื่อคุณอยู่ในกลุ่มคนดูและมองเข้ามาตรงๆในความเป็นจริงอย่างที่คุณเห็นได้จากมุมมองด้านข้างเขาอยู่นอกระยะจู่โจมของงูและเพราะงูประเภทนี้หูหนวกดนตรีที่เขาบรรเลงจึงมีให้กับคนดูมากกว่าและมีผลกระทบเพียงน้อยนิดต่อตัวงูเอง ผมอยู่ในเนปาลนี่เพื่อค้นหาเวทมนต์ของจริง และผมแค่กำลังสงสัยเพราะนี่เป็นบางสิ่งที่คุณทำคุณเคยเห็นใครที่มีพลังวิเศษบ้างไหมครับ
अब के करम करमको हातको सफाइ धेरै नै देख्न पाउँछ भएको छ, तर अर्को जादु।
เขาพูดว่าเขาไม่เคยเห็นเวทมนต์ที่แท้จริงไม่มีเวทมนต์ที่แท้จริงแต่สิ่งที่เขาพูดก็คือในเทือกเขามีเรื่องราวอยู่มากมายและคนที่มีพลังอยู่มากมายด้วย ถึงแม้ว่าหมองูจะไม่ได้บอกอะไรผมเป็นพิเศษเกี่ยวกับพระรูปนั้นผมก็มีกำลังใจที่ได้ยินว่ามีเรื่องราวมหัศจรรย์และสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นอยู่ดูเหมือนว่าตอนนี้ผมเพียงแต่กำลังขูดลอกผิวหน้าแต่ผมรู้สึกเหมือนว่ามีบางสิ่งอยู่ลึกลงไปมาก ผมเคยเห็นกลนี้มาแล้วหลายครั้งแต่แทบไม่มีที่ดูแนบเนียนมากขนาดนี้ผมอยากจะถามนักมายากลถึงภาพมายาของเขาให้มากขึ้นไงครับ
อ๋อครับ
นั่นเยี่ยมมากเลยเก่งนี่ มันดีมากเลยดีมากเลยครับ
ครับ
ผมขอคุยด้วยอะไรสักนิดได้ไหม
ขอบคุณครับ อ๋อได้สิครับ
ผมมีแค่คำถามเดียวเท่านั้นเพราะในอเมริกามันต่างจากนี้ไปบ้างลักษณะที่เราเล่นกลนี้คุณใช้ลิ้นชนิดไหนกันครับ
อ๋อ อ๋อครับผมใช้ลิ้นของแพะนะครับ
ลิ้นแพะมันดีที่สุดเหรอครับ
ครับดีที่สุดครับเพราะตอนเราแทงเข็มเนี่ย
ครับ
มันทะลุได้ง่ายมากเลย
อ๋อผ่านลงไป
ใช่ครับ
งั้นคุณก็วางไว้ในปากใช่ไหม
ครับครับครับ
ขอผมดูได้ไหมครับ
ครับทำไมจะไม่ได้ล่ะครับแน่นอนคือระวังแบบนี้นะครับ
แล้วคุณก็ใช้มือบังเอาไว้ ใช่
แบบนั้นเหรอครับ
เข้าใจละดูดีจริงๆครับ ครับนักมายากลข้างถนนบอกผมเล็กๆน้อยๆถึงมายากลท้องถิ่นและมายากลในเนปาลโดยทั่วไปแต่พวกเขาไม่ได้ให้ข้อมูลที่แท้จริงเกี่ยวกับพระรูปนั้น ยังไงก็ดีคืนนี้ผมได้ยินว่าในคืนวันเพ็ญมีกลุ่มคนที่ลงมาจากเทือกเขาหิมาลัยและประกอบพิธี หวังว่าคนเหล่านี้คงรู้เรื่องเกี่ยวกับพระรูปนั้นบ้าง ตอนนี้เราเป็นประจักษ์พยานให้กับกลุ่มคนเดินลุยไฟซึ่งประกอบพิธีกรรมนี้มานานหลายชั่วคน เบื้องต้นสิ่งที่พวกเขาทำอยู่ก็คือกรุยทางหรือพวกเขาพูดว่าญาติผู้ล่วงลับ และโดยการทำแบบนั้นทำให้พวกเขามีภูมิคุ้มกันต่อไฟที่อยู่ใต้ฝ่าเท้า มีคำอธิบายไม่มากนักว่าพวกเขาทำสำเร็จได้ยังไง แม้ว่าการเดินบนถ่านร้อนๆดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อพวกเขาเตะมันมันจะกระจายไปเล็กน้อยความร้อนจึงไม่ตกค้างอยู่สามวินาทีด้วย อีกอย่างตลอดหลายปีที่ทำแบบนี้ฝ่าเท้าของพวกเขาจะด้านและแข็งจึงสามารถทำแบบนี้ได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าแม้จะมีคำอธิบายพวกนี้อยู่มันก็ยังน่าประทับใจอย่างยิ่ง คุณได้พลังนี้มาจากไหนครับ
पनि हिमालबाट आउँछ।
คุณเรียนรู้มันจากเทือกเขา ตรงไหนของเทือกเขาครับ
गौर पार्वत भन्ने भन्छ नि हिमाल,
Shiva Shiva and Parvati.
พวกเขาบอกว่ามีครูอยู่ในเทือกเขาซึ่งสอนสิ่งต่างๆเหล่านี้และมอบพลังในการทำสิ่งนี้ให้คุณเอ่ยถึงครูเป็นไปได้ไหมที่คุณจะพาผมไปพบเขา มีวิธีไหนบ้างที่คุณจะบอกผมว่าจะหาเขาพบได้ยังไงผมแค่อยากรู้ว่าผมจะไปที่นั่นหรือจะได้เห็นพลังที่แท้จริงยิ่งกว่าเหมือนของคุณไหม ผมคงถึงจุดหยุดนิ่งกับพวกคนเดินลุยไฟผมจึงฉวยโอกาสนี้กับกลุ่มคนดูของเราหวังว่าจะเปิดประตูโดยสร้างความประทับใจด้วยมายากลของผมเองการแสดงครับทุกคนการแสดงหลอดไฟธรรมดา ยื่นแขนมายื่นออกมาแบบนี้ ใช่นั่นแหละคอยดูนะ คอยดู จับไว้จับไว้ ผมแดนไวท์อยู่ระหว่างออกค้นหาในเนปาลเพื่อพบปะผู้คน รับฟังเรื่องราวและท้ายที่สุดตั้งคำถามมายากลท้องถิ่นของพวกเขาเป็นมากกว่าผ้ามายาหรือไม่ดันดันดัน ดันเลย ดัน ดูสิ เห็นไหม ดูสิ คุณเคยได้ยินอะไรเกี่ยวกับพระรูปหนึ่งในเทือกเขาไหมพวกเขาพูดถึงครูบนเทือกเขาแต่ว่าคุณเคยได้ยินอะไรเกี่ยวกับพระบ้างไหมครับ
โอ้ไม่เลยครับ
ไม่
ไม่ครับ
ไม่เลยเหรอ ผมเข้าไปถึงข้อมูลที่ตั้งความหวังไว้ในกาฐมาณฑุ เรารู้ว่ามายากลของผู้คนและความเชื่อทางศาสนานั้นเกี่ยวพันกันผมจึงมุ่งหน้าสู่เมืองหลวงทางจิตวิญญาณของประเทศ นครโบราณบักตาปอ เรื่องราวหนึ่งที่ผมได้ยินเกี่ยวกับพระรูปนี้มืดดำมากและอาจเป็นเหตุผลทำให้ผู้คนไม่เต็มใจพูดคุยกับผม เรื่องมีอยู่ว่าพระรูปนี้อยู่ในหมู่บ้านบนภูเขาสูง วันหนึ่งลงมารวบรวมเสบียงและตัดสินใจนั่งพักที่ร้านน้ำชาท้องถิ่น ชายคนหนึ่งกับเพื่อนตกลงใจว่าจะใช้ทางลัดตัดผ่านร้านน้ำชา ทั้งคู่วิ่งไปชนเก้าอี้ที่พระนั่งอยู่โดยรู้เท่าไม่ถึงการ ชัดเจนว่าอุบัติเหตุในครั้งนั้นทำให้พระหงุดหงิดท่านจึงออกเดินตามชายทั้งสองไป ท่านเดินตามหลังผ่านถนนในเมืองหลายสายจนกระทั่งไปหยุดที่ลานบ้านลับตาคนแห่งหนึ่ง วันต่อมามีคนพบชายคนนั้นนอนตายอยู่ชาวบ้านคิดว่าพระรูปนั้นเป็นคนทำ เรื่องราวแบบนี้อาจเป็นเหตุผลที่ทำให้ผู้คนไม่เต็มใจพูดคุยกับผม อยากเห็นอะไรบางอย่างไหม คุณแตะไพ่ได้หรือเปล่า ไพ่ใบไหนในสำรับนี้ก็ได้นะ
ใบนี้ครับ
ใบนี้นะโอเคช่วยอะไรผมหน่อยเขียนชื่อคุณลงไป เขียนชื่อของคุณนี่ปากกา โอเคดีมาก ดีมาก ปิดปลอกด้วย ปิดปากกาด้วย สุดยอด เอาละ ลองดูนี่ ทุกคนเห็นไพ่ของเขาไหม คุณเห็นไพ่ไหม เห็นไพ่ไหมครับ คอยดูนะ มันกลับเข้าไปในสำรับแล้วช่วยสับไพ่ผมด้วย ผมจะลุกขึ้นยืนละ
ครับ
สับแล้วนะ คอยดูมือผมคอยดูไพ่ไว้ทุกคนเลี้ยวกลับไปมองคุณก็จะเห็นคอยคอยดูไพ่นี้ไว้นะพร้อมหรือยัง
ครับโอ้
ดูนะ มันอยู่บนด้านนอกของหน้าต่าง
<laughs>
ลายเซ็นของคุณ ลองหยิบมันสิ
โอ้
โอ้
<laughs>
<laughs>
ดูเอาไว้ถ้าผมจับมันได้ แล้วแค่สลัดมัน
อุ้ย
นี่ไง
โอ้
โอ้
<chuckles> สนุกดีอะ
<chuckles>
ผมอยู่ในเนปาลมองหาสิ่งต่างๆมายากลของแท้และผมกำลังเดินไปตามถนนในกาฐมาณฑุมีบางคนดึงผมเข้าข้างทางแล้วก็บอกว่ามีพระรูปหนึ่งทรงพลังมากอาศัยอยู่บนเทือกเขา ผมแค่อยากจะรู้ว่าพวกคุณคนไหนที่รู้เรื่องนี้บ้างหรือพระหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับท่านบ้างไหม
ไม่อะไม่รู้เลยอะ
ไม่เลยคุณไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับพระหรือว่าอะไรเลยเหรอ
ไม่ไม่
เพราะผมกำลังมองหาพระรูปนี้อยู่พอจะรู้ไหมว่าท่านอยู่ที่ไหน
ไม่ผมไม่รู้อะไรเลยผมพูดเรื่องนี้ไม่ได้หรอกนะ
โอเค แล้วคุณน่ะรู้อะไรไหม
ไม่รู้อะครับ
ไม่เลยเหรอ
ไม่ครับ
แล้วคุณน่ะรู้อะไรบ้างไหม ไม่เหมือนกัน
ไม่
เอาละโอเคขอบคุณครับ อีกครั้งที่คนท้องถิ่นไม่ยอมพูดนี่คืออีกหนึ่งทางตันที่ชวนหงุดหงิดผมได้แต่หวังว่าโชคจะเข้าข้างในไม่ช้า อาทิตย์ขึ้นเหนือบักตาปอเผยเห็นนครโบราณที่ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงมานานนับร้อยร้อยปี เราอยู่ที่นี่ในบักตาปอ ชาวเนปาลจำนวนมากยกให้บักตาปอเป็นหัวใจด้านจิตวิญญาณของประเทศ มันยังเป็นบ้านของบรรดาคนซึ่งเป็นที่เคารพและเรียกว่าพราหมณ์ด้วย เบื้องต้นแล้วพราหมณ์คือคนที่ตระเวนไปและเป็นที่เคารพอุทิศชีวิตของตนต่อความเชื่อทางศาสนาพบเห็นพวกเขาได้ง่ายจากเครื่องนุ่งห่มสีส้มและเครายาวที่ไว้ในช่วงการทำสมาธิอันยาวนานตามปกติพวกเขาอาศัยอยู่ในถ้ำและลงจากภูเขาเป็นครั้งคราวเพื่อรวบรวมเงินให้กับวัดหรือสำหรับความมุ่งหมายผมจึงหวังเหลือเกินว่าจะได้ทราบข้อมูลเกี่ยวกับพระจากพวกพราหมณ์บ้าง เพราะว่าพวกเขาเดินทางไปทั่วเนปาลและในแวดวงของผู้เข้าฌานพวกเขาอาจได้ยินเรื่องราวประเภทนี้มาบ้างหรือแม้กระทั่งเคยพบกับพระรูปนั้นมาแล้ว เรามีเงินรูปีบ้างครับรูปี รูปีคุณมีไหม
ทำไมยังไม่มีล่ะครับมี
ครับนี่ขอผมครับดีครับแล้วคุณมีมีเงินสกุลอื่นอีกบ้างไหม โอเคดีครับนี่เท่าไหร่ครับ
ครับ
ถือไว้นะครับ ถือไว้เท่าไหร่ครับ
สามสิบสามสิบสามสิบ
สามสิบนะครับเอาละ แล้วนี่
เอ่อ
เอ่อนี่เท่าไหร่ครับ
พันห้าสิบครับ
ครับพันห้าสิบนะครับ
ครับ
โอเคนะครับ
พันแปดสิบครับ
เงินนั่นมากใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่อาจจะเอาละคอยดูผมรับรูปีมา ดูนะ คอยดูให้ดี ผมรับเงินรูปีมาคุณดูอยู่นะ
อ๋อ
ดูอยู่ใช่ไหม
โอ้
โอ้
มันเป็นเงินดอลลาร์นี่ ดีมากๆดีมากเลยดีมากเลยครับดีมากๆดีมาก
นี่สำหรับคุณสำหรับวัดของคุณ ผมอยากจะให้คุณเล่าเรื่องของคุณให้ฟัง มาตรงนี้เลยครับคุณเป็นพราหมณ์มานานเท่าไหร่แล้ว
Temple Niropan Parvati five god बना दिया।
ตอนยังเด็กเขายากจนมากและเขาต้องการจะสร้างวัดเพื่อจะทำอย่างนั้นเขาจึงกลายเป็นนักบวชบนใบหน้าของคุณหมายถึงอะไร
Sun Mahesh three I Shivaji.
เขาตอบผมว่าสามแถบบนศีรษะของเขาแสดงถึงเทพสามองค์ พระพรหม พระศิวะ และพระวิษณุครับ คุณเคยได้ยินหรือพบเห็นพระที่ทรงพลังไหมครับ
हम न देखा है, न फीलिंग न फीलिंग न नाच बाजा कुछ भी हम नहीं देखा है।
โอเคครับ สิ่งที่เขาบอกผมคือเขาได้ยินหลายอย่างเกี่ยวกับพระผู้ทรงพลังซึ่งอาศัยอยู่ในอารามสีส้ม แต่เขาไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องจริงหรือควรจะเชื่อดีไหม โอเคดีครับ ให้ผมลองทำอีกสักอย่างหนึ่งหยิบมาใบหนึ่งครับ หยิบมาใบหนึ่ง ให้พวกเขาดูด้วย โอเค เอาละวางเลยครับ
Better be nice to me.
We'll be cutting through stuff, making camps. Yeah.
Ooh, ow, ow.
It's going to be interesting.
It's too high. I can't do it.
Let's go back. I think going back is probably the best option. Oh.
Go on, bend over.
Cheeky. My hero.
Bear's Wild Weekend starts Sunday, twentieth of May, a Discovery Channel premiere.
A one-man